สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีครับ แปลงผักพ่อมานิดนะครับ
อ่า
กลุ่มทุ่งทองยั่งยืนครับ
วันนี้เราพาเพื่อนๆนะคะเลมอนฟาร์มมาทำอะไรกันเลย
เรียนรู้เรื่องปลูกผักอินทรีย์ทำยังไงนะครับ กว่าจะผักจะโตแล้วก็กว่าจะไปถึงร้านเลมอนฟาร์มครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกันเลย
ตอนนี้ผมปลูกสลัดอย่างเดียว กว่าจะปลูกขึ้นมาให้เป็นต้นนะฮะเพราะเป็นเมล็ดให้มันงอก เห็นไหมครับ กว่ามันจะงอกขึ้น
สำหรับบ่ายนี้นะคะ เราก็มาลองตรวจแปลงกันจริง ๆ ค่ะ เกษตรกรเนี่ยปลูกตรงตามมาตรฐาน พี จี เอส ของเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ได้รู้ว่าเกษตรกรปลูกผักยังไงกว่าที่จะออกเป็นผลผลิตกว่าที่จะส่งไปยังสาขาแล้วก็ครัวกลาง
ภูมิใจมากแล้วก็เหมือนเราจะ present ขายสินค้าให้กับลูกค้าได้มั่นใจขึ้นเพราะว่าเขาปลูกผักแบบเห็นความตั้งใจมากๆ แล้วก็ดูแลผักเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับงั้นก็ฝากคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณค่ะ